สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ทำปุ๋ยเร่งด่วน ซึ่งผมจะทำในรูปแบบของ อ่า ปุ๋ย พืชสีเขียวนะครับ ซึ่งปุ๋ยเร่งด่วนนี่จะใช้ระยะเวลาในการหมักนี่ ประมาณเจ็ดวันขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้ได้แล้ว ซึ่งซึ่งปุ๋ยพืชสดนี่มันจะเหมาะสำหรับ ปลูกพืชกินใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะทำยังไง เดี๋ยวตามดูเลยนะครับ ปุ๋ยพืชสดนี่นะครับ วันนี้ผมจะทำด้วย ต้นกระถิน ต้นกระถิน ซึ่ง ไปหาตัดมาแถวข้างทาง ซึ่งมีเยอะแยะเลย ไม่ต้องไปซื้อไปหา ปุ๋ยพืชสดนี่มันจะเหมาะกับ การปลูกผักเพราะมันจะมี ออกซิเจนสูงมันเหมาะสำหรับพืชกินใบ ตามที่ได้เคยทำมานะครับ ก็ใช้ได้ผลดี เดี๋ยวเราจะมาดูสัดส่วน ผสมกันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะใช้ กระถินหนึ่งส่วน เอาเอาเอากระถินมาสับนะครับ หนึ่งส่วนเทลงไปนะครับ สอง เราจะใช้ ขี้งัวนะครับขี้งัว หนึ่งส่วนนะครับ สามเราจะใช้ขี้เถ้าแกบหนึ่งส่วน สี่ จะใช้ลำหยาบหรือลำละเอียดนะครับแต่วันนี้ผมได้ลำหยาบมา ก็ใช้ไปหนึ่งส่วน มาตราส่วนบางทีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมันจะบ้าน้อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาประมาณประมาณ ประมาณเอา เสร็จแล้วคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยครับ อันนี้ผมผมทำเป็นตัวอย่าง ก่อนนะครับ
วิธีทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ผักเราก็ไปหาเก็บเอากระถินแถวข้างทางเยอะแยะ
มันมันลงทุนไม่มาก เราต้องดูไอ้วัสดุรอบกายเราต้องมอง แล้วก็
ไม่จำเป็นต้องเป็นกระถินหรือเป็นอะไร
เอามาใช้ เป็น
ใบไม้อะไรที่อยู่ข้างบ้านผักสด
ผักตบก็ได้ ผักตบก็ได้ สิ่งที่เรามีที่เขา เราเราทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมาแล้วครับ ยิ่งเป็นไมยราบยักษ์นะครับ จะดีมากๆเลย เพราะมันจะมีความแข็งแรงอยู่ในตัวเองสังเกตไหมครับ ถ้ามันขึ้น ตามแถวริมหนองเนี่ย มันไม่ค่อยตายอ่ะ มันจะ มันจะเกิดอยู่อย่างนั้นแหละ ผมเคยลองมาทำแล้วใส่ พวกถั่วพวกแตงกวานี่จะดีมากๆ
แต่ข้อเสียมันคือหนามมันเยอะค่ะ
แต่นี้หนามมันเยอะไปหน่อย แล้วก็มันก็สับลำบาก แต่ถ้า เราทำเยอะๆเราต้องซื้อเครื่องสับมา แต่นี้บ้านผมนี่มันทำแบบ
เรา ตอนเอาตอนอ่อนๆน่ะไม่เป็นไรค่ะต้นมันเล็กๆ
แบบ แบบเกษตรครัวเรือน ก็เลยไม่ได้ไป
ใช่ไหมคะ
ลงทุนอะไรมากมาย แล้วเดี๋ยวเรามาดูอ่า พอดีผมไปได้ไปขอพอดสอง พอดหนึ่งแล้วก็พอดสาม ที่เกษตรมัน แจกฟรีครับไปขอได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเร่ง ในการย่อยสลายนะครับ คือพอดหนึ่งนะครับ ไปขอได้นะครับ แล้วผมจะใช้ พอดสองครับพอดสองอีกตัวซึ่งจะ ช่วยเร่งเหมือนกัน นะครับ มันจะเสริมคุณค่า ปุ๋ยได้ดีมากเลยครับต่อไปก็เป็น พอดสามนะครับพอดสามนี่เดี๋ยวผมจะ ผสมรวมกับน้ำไปเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำ พิธีให้ดูนะครับวิธีให้ดูว่า เขาละลายน้ำยังไงนะครับผมจะใช้น้ำ สิบลิตรนะครับส่วนสัดส่วนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันในการละลายน้ำซึ่งเมื่อละลายแล้วต้องปล่อยไว้สิบนาทีนะครับ เพื่อให้เชื้อมัน แตกตัวในน้ำนะครับ พอดสามนี่มันจะช่วยฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อในในดินนะครับแต่ถ้า ใครมีน้ำหมักก็ใช้น้ำหมักอย่างเดียวก็ได้นะครับน้ำหมักเนี่ยใช้ได้ทุกน้ำหมัก แต่เผอิญผมได้ตัวนี้มาผมจะลองทำดู นะครับ เดี๋ยวได้ผลประการใด เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีผสมกันนะครับ อันดับแรกนี่ผมจะใช้ ใช้พอดอหนึ่งก่อนนะครับ พอดอหนึ่งนี่จะใช้ ส่วนสัตว์นี่ซองหนึ่งใช้แค่ประมาณ หนึ่งในสิบ ประมาณนั้นครับ เทลงไปนะครับ เพราะมัน ซองหนึ่งนี่มันทำปุ๋ยได้ ประมาณหนึ่งตันอ่ะ โอเค อันดับสองนะครับผมจะใช้ พอดอสองนะครับ เทลงไปหนึ่งซองเลยเพราะต่อน้ำสิบลิตร แล้วก็พอดอสามนะครับ พอดอสามนี่ผมจะใช้ ประมาณครึ่งซองครับ โดยประมาณนะครับ จะมากน้อยมันก็ ไม่มีผลอะไร มากมันก็ดีแต่ว่าเราใช้อย่างนี้มันไม่เปลืองเสร็จแล้วคนเนี่ย เดี๋ยวจะหาคน หาไม้มาคนให้ทั่วครับ โอ้ยดูตัวนี้อ่ะ ต่อไปนะครับเราก็จะราดน้ำที่เราผสม หัวเชื้อพอดอสองต่างๆนะครับลงไปนะครับ ราดน้ำให้ทั่วก่อนครับ คือราดให้พอ เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้ทั่ว ดูความชื้น ซึ่งเราจะใช้ความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่า ว่าขนาดไหนถ้าเราเปียกไปมันก็ เชื้อมันก็ไม่เดินถ้าเราแห้งไป เชื้อมันก็ไม่ทำงานเหมือนกัน พอดีวันนี้ฝนตกก็เลยต้องมาถ่ายในที่ร่มมันจะมืดเหมือนกัน อันนี้ไม่รีบทำก็ไม่ได้เพราะ สับกฐินไว้แล้ว นี่ถ้าทำเยอะๆก็ต้องใช้ถังใหญ่ๆเลย มันก็ได้หลายกระสอบอยู่ เมื่อคลุกเมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วลองบีบดูนะครับ เดี๋ยวจะกำดู
ถูเป็นก้อน ปั้นดูมันจะเป็นก้อนใช่ไหมก้อนแข็งๆอย่างนี้ พอเสร็จแล้วเราจะทิ้งลงทิ้งลงมันก็จะแตกเป็น ใช้ได้เลยนะคะขอบคุณ ต่อมา
หาถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ย เอามาบรรจุนะครับบรรจุใส่ไว้เลย
ถุงใส่อาหารสัตว์เนี่ย
เอาถุงใส่อาหารสัตว์เพราะพวกนี้มันจะมี อากาศมันจะถ่ายเทได้ แต่เราใส่ไม่ต้องเต็มนะครับจะปล่อยช่องว่างไว้หน่อย
คือเวลาเราเราใส่ปอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็คือจะมาผูกถุงเราจับรวบกันแบบนี้ค่ะ รวบเสร็จแล้วนะคะเราก็ผูกปากถุงไม่ต้องให้มันแน่นมาก เพราะว่ามันจะไม่ร้อน สองวันเราจะกลับถุงทีมันจะร้อนค่ะ พอมันเย็นเราก็มันก็ใช้ได้เลยนะคะทีนี้เอาไว้ที่ร่มค่ะเอาพิงไว้ คือวันนี้มันฝนตกเนาะ นี่ค่ะ
เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ พอสองวันนี้นะครับ เราก็ เอามากลับนะครับ นอนลงข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็พออีกสองวันเราก็กลับไปอีกข้างหนึ่ง นะครับ แล้วเหลืออีกสองวันเราจะกลับ ตั้งก็ได้ ตั้งตั้งตั้งข้างอ่ะ ขึ้น เราสังเกตดูนะครับว่า ความร้อนเนี่ยมันจะมีไหมเราคำดู นะครับ ถ้าภายในเจ็ดวัน ถ้ามันยังร้อนอยู่เราก็เอาไว้อีกหน่อย แต่ถ้ามันไม่ร้อน มันก็ใช้ได้แล้วครับ ภายในเจ็ดวันเนี่ย ก็ลองทำตามดูนะครับ เพราะว่า อ่า อยากจะ เคยทำมาแล้ว แต่ก็ได้ศึกษามาพอสมควร แต่ว่า ผมทำแล้วมันได้ผลนะครับ อ่า เดี๋ยว ถ้ามัน ผลเป็นประการใดนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า เมื่อมันเป็นปุ๋ยแล้ว เราจะไปใช้อย่างไรนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็นำไปลองทำดูนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ